ปล่อยวางอดีต ให้อภัยในสิ่งที่ทำได้ rhodonite และพยายามลืมส่วนที่เหลือ อย่าลืมว่าความสงบในใจคุณสำคัญกว่าการพยายามใส่ใจใคร โดยที่เขาไม่เคยพอใจ คริสตัลนี้ช่วยรักษารอยฟกช้ำทุกประเภท เสริมสร้างความแข็งแกร่ง ส่งเสริมการปรองดองที่แข็งแกร่งจากภายใน ดังนั้นหากมีสิ่งใดนำพาความเครียดมา ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน rhodonite เป็นแร่สีชมพูถึงแดงอมชมพู ที่ช่วยปิดหลุมต่างๆ บนพื้นโลก จึงใช้รักษาบาดแผลที่ไม่หายได้ทุกประเภท ตั้งแต่บาดแผลทางกายภาพไปจนถึงบาดแผลทางอารมณ์ มีลักษณะเป็นผลึกตั้งแต่ทึบแสงไปจนถึงโปร่งแสง rhodonite จำนวนมากมีเส้นสีดำบางๆ กระจายอยู่ในเนื้อแร่ ด้วยพลังอันอ่อนโยน และเปี่ยมด้วยความรักที่เติมเต็มช่องว่างที่ว่างเปล่า rhodonite ช่วยรักษาหัวใจและจิตใจ ราวกับยาที่คอยปลอบประโลม ไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์จิตใจหรือร่างกาย และยังมอบความแข็งแกร่งและความมั่นใจภายในให้กับเรา ช่วยปรับสมดุล chakra หัวใจและรู้จักกะ ช่วยให้เกิดการปรองดองและความเข้าใจ ทำให้เราให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้ กระตุ้นความรักตนเองและการเสียสละ หินชนิดนี้ช่วยให้เรารู้จักของขวัญที่เรามี ทำให้เรามั่นคง แข็งแกร่งจากภายในสีชมพูอันอ่อนโยน ช่วยฟื้นฟูความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการแสดงออกถึงความสุขในชีวิตเรา ตำนานเล่าว่าไฟของ rhodonite ถูกควบคุมโดยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่อ่อนลง และพลังแห่งการ grounding ของโลกใบนี้ ดังนั้นจึงเป็นไฟที่ลุกโชนอย่างช้าๆ ที่สามารถดับพลังที่แข็งแกร่งกว่า และควบคุมได้ยาก ด้วยเหตุนี้ rhodonite จึงถูกเรียกว่ากุหลาบที่ลุกไหม้ โดยคำว่าโรดอนในภาษากรีกแปลว่ากุหลาบ rhodonite สามารถช่วยรักษาความขมขื่นในครอบครัว และความขัดแย้งที่ร้ายแรงกับคนในครอบครัวได้ ช่วยส่งเสริมความอดทน ควรพก rhodonite ติดตัวไปด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าความสามารถของคุณได้รับการชื่นชมอย่างเหมาะสม rhodonite เป็นหินที่เชื่อมโยงกับนักดนตรีและนักร้อง รวมถึงผู้สร้างสันติและผู้รักษาสันติภาพ ช่วยให้เด็กๆเปล่งประกายและพัฒนาทักษะพิเศษของตัวเองได้ นอกจากนี้ยังช่วยขับไล่ความคิดลบๆ ทั้งการโจมตีทางจิตใจ และความเครียดแค้นจากผู้อื่น แน่นอนว่า rhodonite ช่วยให้เรามั่นใจในสถานการณ์ที่กดดัน และมองเห็นรายละเอียดของปัญหาได้อย่างชัดเจน เพื่อที่เราจะได้บรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา ช่วยฟื้นฟูความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการแสดงออกถึงความสุขในชีวิตของเรา ช่วยให้เราผ่านพ้นความท้าทายต่างๆในชีวิตได้ คำแนะนำสวม rhodonite เพื่อรักษาหัวใจที่บาดเจ็บ และฟื้นฟูความเข้มแข็งภายในของคุณทำสมาธิกับคริสตัลนี้เพื่อค้นหาของขวัญที่ซ่อนอยู่ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดสร้างสรรค์ของคุณ rhodonite ตัวอย่างค่ะ เป็นหินสีชมพู แล้วก็มีลายสีเทากระจายอยู่นะคะ บางก้อนก็ออกจะเป็นสีเทาเลย แล้วแต่ช่วงของหินที่เราได้รับมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหิน rhodonite rhodonite เนี่ยเป็นหินสีชมพู เพราะฉะนั้นก็เลยดีกับ heart chakra ช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็ปล่อยวาง มีความเข้มแข็งแล้วก็ความมั่นคงในอารมณ์ในจิตใจของเรา ตอนนี้เราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคริสตัลทั้งหลายเนี่ยมาจนถึง heart chakra แล้ว ในส่วนของ heart chakra เนี่ยจะใช้ได้ทั้งหินสีชมพูและหินสีเขียวด้วย พลังงานของ heart chakra เนี่ยเป็นพลังงานของความมีเมตตาความรักการให้อภัย การปล่อยวางการยอมรับ เพราะว่า heart chakra เป็นศูนย์พลังงานกลางของร่างกายที่จะปล่อยพลังงานไปควบคุมพลังงานทั้งหมดของร่างกายได้ ถ้าท่านใดสนใจความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พลังงานจากธรรมชาติ กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ และถ้าอยากได้เครื่องประดับเสริมพลังงาน หรือหินแร่รัตนชาติต่างๆ ไปวางเพื่อเสริมพลังงานในบ้านเรือน แวะมาเยี่ยมชมสินค้าได้ที่ร้านปุญมณีนะคะ inbox นัดหมายติดต่อกับแอดมินได้เลย และถ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานจากธรรมชาติทั้งหลาย อาจารย์มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับการรับรู้พลังงานของ gemstone การใช้เขามาตรวจสอบพลังงานในร่างกายเรา การใช้เขามาส่งเสริมพลังงานในร่างกายเรา และการใช้เขามาส่งเสริมพลังงานในสิ่งแวดล้อมของเราด้วย ส่งเสริมพลังงานในสิ่งแวดล้อมก็คือการนำเขาไปวางฮวงจุ้ยนั่นเอง เขาก็จะช่วยปล่อยคลื่นพลังงานออกมา ปรับพลังงานในสถานที่ที่เราทำงานหรือที่เราอยู่อาศัยได้ ถ้าสนใจในเรื่องของฮวงจุ้ย inbox ติดต่อแอดมินได้นะคะ อาจารย์ก็จะเชิญซินแสเสกคุง ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านปาจื้อและฮวงจุ้ยไปช่วยจัดฮวงจุ้ยให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรง มีพลังใจที่แข็งแกร่งนะคะ สามารถที่จะทำงานก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จราบรื่นเรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์และงดงาม อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ด้วยรักและส่งพลังใจจากอาจารย์ปิ่นที่ปรึกษาชะตาเศรษฐีให้มั่นใจนะคะ ลูกค้าปุญมณีโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ